โอ๊ย
อ๋อคุณฟ้าเป็นไรป่ะครับ
ฟ้านี่ซุ่มซ่ามจังเลยอะค่ะ
เออ เลอะหมดเลยครับ คือถ้าไม่รังเกียจนะครับ ขึ้นไปที่ห้องผมแล้วก็ไปล้างเนื้อล้างตัวซะหน่อยไหมครับ
เออ ก็ได้ค่ะ
เชิญข้างในครับ
อุ้ย
เอ่อเอกสารของคุณครับ แล้วส่วนเสื้อผ้าคุณเนี่ยผมให้แม่บ้านเขาซักเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่ก็คงเอาขึ้นมาให้
ขอบคุณมากนะคะ เราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มาขายบ้านในคุณแท้ๆเลยยังมารบกวนคุณอีกอะ
อย่าเรียกว่ารบกวนเลยครับคุณฟ้าเรียกว่าช่วยเหลือกันดีกว่า แล้วถ้าเกิดว่าผมมีเพื่อนที่อยากได้บ้านผมจะแนะนำให้คุณฟ้านะครับ
เออ ฟ้าว่า ฟ้าคงไม่ได้ทำงานนี้แล้วล่ะค่ะ คือว่าฟ้าได้ยิน เอช อาร์ เขาคุยกันนะคะ เขาพูดกันว่าฟ้า ไม่น่าจะผ่านโปร
เออ คุณฟ้าจะทำยังไงต่อไปล่ะครับ
ฟ้าเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ฟ้าเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวก็คงต้องสู้ต่อไปอะค่ะ
ทำใจดีๆไว้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
บิล พอดีผมหาโทร ผมหาโทรศัพท์ไม่เจอคุณหยิบติดมาหรือเปล่า
เออแล้วโทรศัพท์ของยูจะมาอยู่กับไอได้ยังไงเล่า อ๋อเออเผอิญตะกี้มีอุบัติเหตุไอก็เลยให้คุณฟ้าเนี่ยมาเปลี่ยนเสื้อในห้องไอ
เสียแผนหมด ขอบใจนะ
รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิ จะได้ออกไปพร้อมกัน ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้องกันสองต่อสองเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่ฉันเข้ามา ฉันว่าก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ ไม่เห็นจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเลย
ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรม อยู่ในลมมันมืดดำ